สมาชิกคนคนนี้ครัรอยู่ที่ทาก <_ d ata> แขกคกับข้ามบอลสีแดงไปบอลบนมโดยขี้นะยังไม่ถามเนาะถ้าไปจะมาเอา,ารถส่วนตัวมาเนาะมันจะมีบอลฝาการถดอยู่ที่น <_ d ata> บอลฝากาา <_ d ata> อยาาาู่อยู่หลังด่านเลย <_ d ata> หลังด่านมาเฮาขีมาจะจะ,จะมีทางโค้งเนาะเราจะมีเฮาโค้งขวาเราจะมีไฟแดงเฮาโค้งซ้ายโค้งซ้ายมาเราจะเห็น จะเห็นทางตัวน,นี้มาขี่เขามาเนี่ยเรจะเห็นฝ่ายฝั่งรถเข้ามาในเนี่ยสำรองในเราแมนคืนหนึ่งสี่สิบพันกิออบแต่ว่ารถจักเฮาเฮายังบยังเดี๋ยวเอาไปถามไปถามกันว่ารถจักแมปนคืนละเทาไดรซารทีเหมือนกว้างนี่มีบอลเปล่าจรถจักน ต่วตัวนี้เขาถามเนี่ยลดจากคืนนึงเท่าไหร่ก่อนโอ้ลดจากคืนนึงส<ม>ิบพ oh, ันาะน<ม> <c oughs> สารีพวกขวาง่<ม>ะ<ม>เดี๋ยวเรา<ม>ไปจับมาซื้อ่ปด้านนี้มันสามารถใส่พาสปอร์ตได้จะบอกคือด้านอยู่ที่ที่ว่าเขาจะไปอันเชียงคานตัวเชียงคานมันใส่าพาสปอร์ตได้ <c oughs> จากมาฮักยางรับมาอีกเลย,เลยด้านนี่ใกล้ บอลฝากอะยูยูโบกไก่นะนี่อันนี้มันดานดานเราเพิ่นใส่เพิ่นใสหลอกไว้นะเราเราเอาด้โค้งโค้งไปพูดโอเคบอลฝากเราเอาตลัดหอกนีาเลยคนะเอานเอาไปอยู่ข้างหน้าเอาไปจอดซื้อหลังจากที่เราแจ้งเราแจ้งปีกแล้วก็เติบโตลงเงา สามสิบพันสามสิบพันขีดกาจะวาได้เพียกอ่ะเพิงเทิทงนี่แล้วก็ลงมามาลอถ่ะเพื่อจะขึ้นเฮียขามไปทางฝั่งไทยหน่อยคือฝั่งคนครพนม ເຈັບແຈ້ງແຈ້ງສືຢ່ງດານເຖິງເ จำเอกสารดีคให้พ่อยละค่าจำเอกสารก็คู่หนึ่งสี่สิบบาทแล้วก็มาเสียค่ทยาทำยังดีกู่หนึ่งห้าสิบาสบาทพอดีเป็นคู่หนึออ่งเก้าสิบบาทเนาะสำหรับการไทยเดี๋ยวเขาจะงานกูเหรอนานาจะลงไปทางนั้น,น,นเดี๋ยวเอาไปซอกของเฮียนนอนเลยแร้วงเฮียนนี่ก็น่าจะหลายอย่างเลยมีหลายชอย,ยอยู่ไปเดี๋ยวเอาไปซอกของเฮียนไนเลย ตอนนี้เข้ากันมาอยู่ที่นาอนาฬิกาเนาะสาวเวียดนามอนุสาวรีย์อตอนแริ่นมีถนนคนเดินเนี่ยอยู่นะอยาเอาไปซ่ปอนบ้องค์เฮียนนอนกันมาจะเข้าซอยซอยรักขางเลย ที่นี่เเพิ่นจะเปิดตลาดนัดมือ่อวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เพิ่นเปิดสามมื้อเลยทางด้านลุ่มนี่แม่นเพิ่นมีบอลบอลน,นางเล่นนะอ๋อนี่องแฮมเมขาไปทางนะาราคาเลย ๋ยวไปถามมึงราคาอยู่ใกล้ๆนะว่ามันบอนู้หญิงอยู่ซอยใกล้ลจะจุดตลาดเลยนะตน,นาดถนนคนเดินเลยเราตอนนี้เข้ากามาหลอกถนนคนเดินเนาะยามะเลงเพิ่นมีการขายเครื่องดูอะไรมาอโซนนี้เพิ่นขายขายอาหาร คนเริ่มหลเยวเวยนันเสื้วผ้าเพิงาเอยเืนวาหวอยู่นียพุทหวมาเต็จุดเริ่มต้นทางนหอนาฬิกาเลยยังสุดทายผ่านการคนนคนเบิ่ง อะารจ๊ะนี <plane>. ่ <un sharing> ่า <flags Bla> <management> ่านี่ <was> <society> ้านกินลายก็สลับกันไปเนาะมีห้านขายสอ้า้าขายนกินดีภาพบรกาลิม่ ที่ว่าจอมาัางมาสมไทนนนนมด้นของนครพนมผู้ดมากตองมาโอ้ตัวนี้เป็นอันบอลอันที่ว่าเขจรอเลียนแล้วก็ให้รถชีพมา Nhà lê nè, nè hòn nà đàn bà di hào gì bà là... đi. mùa Đi hai mùa bà hai mùa thái hai mùa bà thái mùa bà hai mùa bà hai mùa bà đi mùa bà bác, bác bà hai mùa Đi học คนหลายอยู่ไปเป็นคิวเป็นสัญลักษณ์ของสาวปะรดสาวีบบนามเจ้าเขียนเลยเป็นจุดแลนมากของถนนคนเดินอยู่ที่นครพนมเลย นพอดีช่วงเทศกาลกุจีนเนาะเป็นปราปาราเป็นสีแดงนะพี่เป็นสีแดงย่งางย่งางอ่ะหกเสาหนาวอ่วะโอ้พี่หอนนำ้ำพุโอ้ตกแรงมาเพิ่นเพ,น,เพน,เพนเพิ่นเพิ่นเปลือก เพื่อนคูเดียวเสซตถ่ายด้วยนะครับวันนี้น้องทายนะครับถ่ายได้ับสูงใกล้ๆอันนั้นอยู่ที่อิยเสียงคาร์แต่ว่าอยู่นี่เป็นกระทงซุูมใกล้ๆอยู่ยุจีนนะ เอาจะไม่บบ<ำล>ทเท้เากัไใ,ในห้องในห้องพักละ <ๆ S 1> <ๆ>ัวนี่เป็นเป็นหองรวมนะเพราะว่าหองส่วนตัวติมอันนี้คือหองรวมก็คือขาเจ้าจะไลยผู้ละ500ห้าร้อยบาทเนาะัะนี่หองหนึ่งจะมีอยู่แปดแปดเตียง เป็นห้องรวมแต่ว่าเขาเมาเขาเมาเลยหกคนเมาห้องนึงจะเป็นตัวนี้จะเป็นห้องน้่งเป็นห้องน้่งรวมสปอร์ตห้องสปอร์ตห้องนีเนาะเพราะว่าห้องเพราะห้องส่วนตัวนั่นแหละเต็มหมดเลยเขาต้องมีตควชออกกันเดี๋ยวเรามาเบิกห้องนั่งเพราะว่าห้องนั่รวมกินกิ็นยังไงคักอยูเลยนั่งรวมเลยดูสภาพ นี่ของอนี่้องอาอของทายวิศว์ออ,อาสิวาขับเ็จตแยกเ้องทรายนี้มาสิขับเลยผู้ดีติดยู่นั่นเลยนะติดยอ่ะ ด้านเลยพอดีพอดีพอดีเขาออกมาจากด้านนะเนาะด้านชิงราคามาก็จะเห็นเลยอยู่ตรงหนางเรีฮมไปกระติดอยูน่นะถนถนถนนคนเดินนะขับยังไงเดี๋ยวเอาไปชอบหรอซื้อแมวกินละเดีย๋ยวเาจะกินข้าวแรงไปเจอกันทางด้านลุ้มเลยตรงน,นี้เท่ากันได้ทำห้องสอกกินข้าว่อ ฮาบ้านกินเขาอยูเช้มขงอ้อบ้านฮาอย่าง่รจงเชี่ยงดีกินเช้มขวงเลยทำเมังส่งเสียงอิ่มอ้อวบรรยากาศสุกยอเลอยาฮากินเขาแล้วสิใส่ยางรออีกด้นหนึ่ง อีกโซนหนึ่งที่ว่าเขายังไม่รอหรอกรอย่งอีกโซนนย่งยางยางไปพุ่นแหลไปแถวร้านนั้นพายอย่างหนักตนหลังจากที่ว่าเขากินหลังจากที่ว่าเขากินเขายิ้มเราวันนี้เขากลัมา อย่างหลอกอยู่ที่้านร้าน,านมัน,ใน,ใน,นาดน่ะเนองเปิดกระลา็นีิธีบน่วงสักจางครับอ้อันยาวเลยอัวเบิมขนาดว่าเดือดเลยเนยคนยังลายอยู่โอ้ขอชอบมาล้อบขอมาล้ถวายใคไปกิน้ค่ เือเหลือเไปเป็นนนนะคะแล้วก็ขออวยพรทุกคนเกิดที่เกิดมาแล้วที่เกิดมาแล้วคอเดนัที้เลยนะคที่เิดครับจะต้องมาขอย้อหลังขอบคุณ่ะมีคนจะโชว์หลนี่ฮะฟอนเห็นไหมฮะฟอนนาาเดี๋ยวเอาชมไหมคะเดี๋ยวทำว่าแบบไจะฟอนปรบดังๆคะ อาจจะมีข้า <c oughs> ขึ้นไปไหว้เ้วนิดนเธอหมดเดี๋ยวเราเาเบิ้งข้าวลาก่อนแล้วเราจะพาทุกคนขึ้นไปเบื้องด้านงด้านวเข้ถิด แปดโมงเหรอโอ้ขึ้นไปเทื่ยงนี่เพ่อนไฮโค้ดเกิดไหนครับครับาทำแค่ เป็นจุดที่ว่าเพิ่นมาบูชาเนาะบูชาดอกไม้เพื่อจะไปไหว้องค์พญานาคเทือกเทิครันตานันเลยจะมีอยู่หลายหลายแบบเนาะเป็นแบบนี้แน่แล้เป็นแบบ จะไปไหว้ทังเบืองทังเบืองนี่ก็ได้เนาะจะมีะอ,อยูอ่สองสามจุดแ้ม่าามลา,า,มา,าจุดนึ่งอของอ่าพระธาตุของพระธาตุพนม